สวัสดีครับ พี่น้อง FC สาวน้อยที่เคารพรักครับ ตอนนี้เดินทางมาหอดหลังเวทีครับ บรรยากาศช่วงเข้าแรงครับพี่น้อง ช่วงเข้าแรงนี่คือหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง มุตภาพบอสโจเดินทางมาหอดครับ ว่าสิย่างมาเล่นนำไอ้มอด พี่มอส พี่มอส พรขุนเดช นี่รถบ้านพระเอกฮอนดีทวีศักดิ์ เอาไฟพระท่านมาสิไอ้
ยังยังยัง
ไหนว่ามันแห้งทับที่อ๋อ ต้มได้ก็บ่
แล้วเข้าไปนั่งอยี่ไก่แท้
ยังวะ
โอ้จะให้มือบอกน้ำมันไปได้หมดตัวนั้นใช้น้ำพอดี
ผู้จัดการ
เจ๊หน่วย
มื้อเช้ามื้อคืนเจ้าเหยียบปลั๊กฉันแตกอ่ะ
เหยียบ
รับผิดชอบเด้อ
เหยียบปลั๊กอีหยัง
มีไฟ
ปลั๊กไฟ
คนนะ
เอ็ดดี้ว่าอันรถงวนหนารถบอดรถบอดเหยียบคนว่า
อยู่ไส
ฮะ
มื้อคืนอยู่ไสวะ
มื้อคืนอยู่อันอยู่หยังของมื้อคืนเนี่ย
สำโรงทาบ
อยู่หน้าเลยสำโรงเหรอสำโรงทาบจังไหน
เหยียบ
ฮะ
อยู่สำโรงทาบที่ละมื้อคืนนี่
ทับทาน
ห้วยทับทัน
โอ้ ห้วยทับทันติ
เห็นบ่
ปลั๊กไฟอยู่ไสกะทางขึ้นรถทางขึ้น
ฉันลากไว้วางข้างไว้ข้างรถพ่อใหญ่หมดแล้วผู้ใดผู้ไปลากของฉันออกมานะ
นั่นแล้ว มันต้องไป
ฉันว่าย่านรถเหยียบ ฉันอุตส่าห์ลากไป
ต้องสืบสาวเล่าเรื่องว่าผู้ใดเป็นต้นเหตุ
เออ ผู้ใดเป็นต้นเหตุ
บ่รับประกันเลยเด้ อันนี้บ่รับแล้ว
ประกันกับบ่จ่ายหรอก
เท่าไหร่ล่ะ ปลั๊กแบบใดล่ะ
ฮะ
รถบอสติ
เพิ่นว่ารถบอสเพิ่นว่า
รถบอส
รถบอสเพิ่น
โอ้ย สิให้บอสพุ่นแล้วเป็นคนรับผิดชอบมา
มีพยานชี้เป้าแล้ว
เออ เห็นบ่มืดตื้อๆอยู่นี่บ่มีสายต่อนี่
นี่คือพยาน
เอาได้ไปนี่
บ่แล้วมันอันนั้นมันเหยียบแตกมันอันตอนนั่น
คือบ่ให้ป้ามาซ่อมให้
ฮะ
มันแตกแล้ว มันชำรุดเด้ครับ มันแตกไหมครับ คันชำรุดผมซ่อมอยู่ครับ
ก็คือบ่เปลี่ยน คือบ่เปลี่ยน
เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนไหมครับ ก็ต้องมีนี่ครับ บัตรเก็ตครับ
เออ ไปจัดการมาเมียสิจัดการให้
เอากะบัตรเก็ตมา
เออ
มันบ่ได้ยากเลยครับ คันมันชำรุดคันสิซ่อมอันนี้มันเสียหายไหมครับ เปลี่ยนเลยครับ ซื้อใหม่ครับ เสียบตาครับ
ยังฝักบับๆอยู่เฮ็ดหยังนี่
ปลาครับ กิน
ปลาอันใดล่ะ
ปลา มีทุกอย่าง
ไปซื้อต้มปลามาให้แม่เราเด้อว่างั้น
เออ ให้เรากินพุ่นก็ได้ ลาบไฟนี่ติดตักไว้ให้จัดการอยู่ดอก
โอ้ สิกินนำอยู่ เราอิ่มแล้วล่ะ
อันนี้ปลานวลจันทร์
ปลาลัก ปลาลักเรานี่เห็นบ่
บ่ได้ลักครับ เสียเราซื้อมา
โอ้
ผมบ่เคยลักของไผเด้ ผมบ่จำเป็น
เวลาเก่าที่
ลาบปลาหลังหัน
มีหอดปลาเสี่ยมนี่ ดูนะ
โอ้นี่เพิ่นเอามา
อันนี้ปลานั่งอันนั้นปลากระโด เบิ่งดูตามันแดง
ปลาโด
ปลาโดอันนี้ปลานวลจันทร์น่ะปลาไว้ข้าวต้ม
อันนี้หมก
อันนี้แม่นวะ
นี่ล่ะปลาโด
ตาแดงๆปลาโด
เอามันคือปลาแดงมันคือสีแดงไว้
ตาแดงปลาโดเขาว่า
โอ้ตาแดงเขียวแม่นเขียวคือยักษ์
ปลาแดงปลาสีน้ำเงินแม่นบ่
ปลากินเนี่ย
แม่น
ขามันตายหล่นมันกินตะมู
กัดมันค้นหมดเลย
แม่นเอ้ยมันสวบมันนั่นหรอกปลาโด
ถ้าเหียในสวบดูตัวนี้
อันนั้นปลานั่งมีแม่ใหญ่ดิ
ปลานั่ง
นี่ต้มตัวนี้แหละต้มโค้งมากินได้
ตรงโค้งก็ต้องแข็งดิ
บ่อย่างดอกว่าออกสูตรต้มโค้งนะใช้
โอ้
พริก
นี่ละ
เผ็ด
ที่เด็ด
ใส่ผักกระแยงก็คือนอดปลาลัดควันเนาะผักกระแยง
เสือมันตัวหน่อยหรือมันจังไง
ใช่
เสือ
อย่าให้ได้เข้าหมู่บ้านวะ
แม่นแม่นตัวหน่อย
อย่าให้ได้เข้าหมู่บ้านวะ
เออโอ้ถือใจเลยโอ้เอาใส่ผักหอม
เออนี่ละ
เย้ผักหอมปี้กะเพราโอ้
ไฟแน่นน่ะมาไปเถอะเอก
โอ้คือกะเพราหน่อยอีกต่างหาก
ครัวหลังเวที
ขั้วหลังหันขั้วหลังหัน
อันนี้เพิ่นบอกว่าไงวะ
อันนี้ขั้วกลางขั้วกลางสาวน้อย
อันนี้
ขั้วคุณนุ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากขายดอก แต่เพิ่นก็ให้ซื่อๆอันนี้เพิ่นบอกว่าต้นบักใหญ่เลยแล้วแต่สีมีปัญญาเอ้าก็เลยว่า
ตะไคร้
บ่ได้หน่วยมันเนาะ
หน่วยก็มีตัว
นี่บ่
เด้
โอ้ยเสร็จเลยเจ้าหันให้กิน
เออแก้วหอนต้องใส่หน่วย
แล้วแต่สิเด็ดได้เพิ่นว่า
เอ้ยแก้วหอนสุขาบแท้
เดือนมาหามื้อสามมื้อเด้
บ่
ซื้อมาเด้อหมูอะซื้อให้กิน
เอก
อยู่ใส่ละบัด
เอกเด้
เอกรถบาท
แต่อันนี้ได้ซื้อมา
ไปนั่งซื้อกับซื้อประชุมจะได้ทุ่มครึ่งบ่
วางสันดี
เฮ็ดกับเขาว
มาแล้วบ่ลูกพี่
มาแล้ว
กินข้าวมาแล้วไป
ไปไล่ไฟให้เล่า
กินแล้ว
อยู่ไสจกถามเอกคือเก่าติเอกอยู่ไส
มาเบิ่งนี่
เห็นแล้วปลาโด
บ่แม่นปลาโดนี่ป้านเนื้ออ่อนแซ่บต้มฮ้อนๆไหมสดแซ่บคอเลยแล้วบอกลูกพี่นำแน่
มันต้องทอดกระเทียมกับหมกหม้อ
บ่ต้นต้มใส่
มื้อเดี๋ยวมื้อนี้
เออ
ต้มใส่นั่นไหมข้าว
มันเหลือตัวหนึงที่หมกหม้อใส่ผักชี
ต้มใส่ผักขะแยงไหม
ใส่ผักน้ำบ่กันกวางตุ้งบ่
บ่จะไปใส่มันบ่แซ่บ
ใส่ผักชีเนาะ
อืม
ผักอีตู
จืดตัว
แม่นปลากุ้งกะหล่ำหมูนี่อย่าไปหาใส่
ประเภทหม
เดี๋ยวแต่กูมัก
มีแต่ผักซี่กับต้นหอม
มีแตลาดนั่นขายลาบเนี่ยสั่งออมใส่ผักกะหล่ำใส่หยังไปหั่น
ใส่
เออมันจืด
ผักดอกมันจืด
เราบอกว่าจังซี่ได้ไปหน่อยถ้าอยู่ครัวสาวหน่อยบ่มีให้มาเด็ดเอาเลยระวังสิ
โอ้จักอยู่ใส่
นี่เด้อยู่ข้างทางมึง
เราบ่ไปเราซื้อเรามักซื้อไม่ใช่หนุ่ย
สะดวกสบาย
กกสามเฮือนผมได้ไหม
เอาตาเอกอยู่ใส่เว้าบ่มานำเจ้าบ่
ไปบอกเอกมาต่อไฟให้เราเร็วไป
ไผมีเบอร์เรา
ได้บ่มีไฟเร็วๆ
คอยนี่ละ
เขาก็จะฟ้อง
โทษดูโทษว่าให้เรามาต่อไฟ
ซุ่มหมอลำมันคือบ่ขี่รถเข้ามาพี่มันไปจอด ยังพุ่น จอดตันทาง เอาทางนี้เป็นสาใหญ่นี่คือเป็นเนื้อผู้
ผู้สาผู้สา
เป็นสาบ่
สาเป็นไรหมดแล้วเนี่ย
ป๊าด
น้ำชานมอย่างนี้
เออ
ปลาดุกปลาดุกปลานิ่นนี่ตัวเหลืองครึ่งๆแบบจะแซ่บ สามไปต่อไฟให้แม่นะสาม
ครับ
เอาพี่เนาะ ไม่ยำดิ
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ยำดิ
พี่เก๋มันกินดังเสียงดังแจ๊กๆอยู่
แม่นบ่
ปีนอีกทีนึงปีนอีกทีนึง
บ่เห็นเลย
ผมบ่มีเบอร์มัน ถ้าให้อีสามต่อกับไปก็เป็นผู้ชาย
มันบ่ฮอด
ทาไผเดี๋ยวนี้ทาเอกไปเดินสายไปพุ่นติ
แม่น
เจ้าไปเดินไปหาเอกได้ก็ต้องทาเอกคือเก่าตัว
ก็ให้เอกมาต่อขึ้นรถมากับตอนเอกแหม
ลาบเหนียวคือลาบสุกนี่
ลาบสุกแล้วเนาะ
เก๋
โอ้ยผมบ่กินเนี่ยผมบ่กินดิบนะครับ พอแล้วพอแล้วโอ้ยทางพุ่นมันแง่ๆอยู่
เออคำมันหน่อยกำขีดดินฟันใส่ไอ้
แม่นแม่น
ให้มันพูนขึ้น
นี่ใส่เฟี้ยงก็ได้ตำเอาเฟี้ยงมาผมมา เอา แต่อันนั้นก็ เขาใส่ยังก็ลาบนกเขาใส่ยังก็การกล้วย
การกล้วย
นี่เขาก็ใส่เฟี้ยงก็ได้ ยำ
อ้าวบ่
แต่งัวแต่กล้วยมันยังกินเนาะ คนมันก็ได้กินได้กันตัว มาพ่อใหญ่
เอก
ตัดบ่นี่ลูกเจ้า
มึงเข้ามาต่อไฟให้ยายหนุ่ยก่อนนะนี่
คั่วกับมือ
มึงไงละมาต่อไฟอยู่หม่องรถบัสนะ
เอาบอสโจโทรมาแล้วครับป่ะนี้